ลูกสูบแท้เทียมของ Brembo หรือซีลแท้เทียมดูยังไง วันนี้ไว้เป็นข้อมูล guideline แล้วกัน ลูกสูบเทียมนะครับ วันนี้ผมมาให้ดูเปรียบเทียบระหว่างแท้กับเทียมนะครับ ลูกสูบเทียมจะมีลักษณะผิวเป็นผิวค่อนข้างมันเงา ตัวจุดตรงกลางจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับลูกสูบแท้จะเป็นผิวออกสีเข้ม หรือของแท้บางตัวก็จะมีลักษณะผิวที่มีลักษณะมันเงาเช่นเดียวกัน แต่จุดตรงกลางจะมองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันแล้วจะเห็นแตกต่างกันชัดเจน ลักษณะผิวด้านข้างก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับในเรื่องของลูกสูบ ตัวนี้จะเป็นผิวแบบเรียบๆหน่อย ของแท้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะจะเป็นลวดลายนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมองเข้าไปจะมีในเรื่องของ detail ผิวลูกสูบ ถ้าเกิดเทียบกันตรงนี้จะเห็นชัดเจน ในด้านหน้าสีผิวของตัวเนื้อก็จะแตกต่างกัน อันนี้จะเป็นของเทียมจะเป็นลักษณะผิวออกทองทองเงาเงาๆของแท้จะมีลักษณะผิวที่ออกเข้มๆนิดนึงในตัวคาลิเปอร์ปั๊ม สิบแปด สิบเจ็ด แซด นะครับผม ส่วนซีลนะครับที่มีข้อแตกต่างกันก็คือของแท้เมื่อก่อนจะมีในเรื่องของแถบสีนะครับ แต่ตอนนี้ของเทียมก็มีแถบสีด้วยเช่นกัน ของเทียมก็จะมีลักษณะซีลที่ไม่มีแถบสีก็มีหรือซีลที่มีแถบสีตอนนี้ก็มีทำลอกเลียนแบบมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดู ก็จะมีแถบสีเหมือนกันแต่แถบสีจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ลักษณะแถบสีก็จะมีสีแตกต่างกันไป แต่ในเรื่องของแถบสีตัวของเทียมเอานิ้วขูดขูดเบาๆก็หลุดออกมาแล้ว แล้วก็ตัวเนื้อซีลจะมีลักษณะเป็นมันเงานะครับ ของแท้ลักษณะซีลจะเป็นเนื้อออกด้านๆแบบนี้ ถ้าเกิดเทียบกันจะเห็นชัดว่าอันนี้ของแท้จะเป็นผิวตัวซีลจะมีลักษณะด้านของเทียมจะมีลักษณะมันเงานะครับ แล้วก็เนื้อยางของแท้จะมีลักษณะเป็นเนื้อนิ่มๆนะครับ เวลาบีบเนื้อจะนุ่มแล้วก็นิ่ม ของเทียมลักษณะซีลมันจะมีออกแนวแข็งกระด้างก้านๆนิดนึง แล้วก็ของแท้ด้านในซีลตรงนี้ครับจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นชั้นๆนะครับ ถ้าเกิดมองดีๆจะเป็นชั้นๆๆๆด้านใน ของเทียมชั้นที่มองจะไม่มีนะครับผม ถ้าเกิดเทียบกันแล้วจะแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของลักษณะซีลแล้วก็ลูกสูบนะครับ ถ้าเกิดใครที่ซื้อคาลิเปอร์ปั๊มแล้ว ถ้าเกิดร้านค้ามีการถอดเช็คให้ดูก็จะได้เรื่องของคาลิเปอร์แท้ และก็มั่นใจก่อนซื้อไว้เป็น guideline ว่าตัวคาลิเปอร์ตัวลูกสูบดูยังไงนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวปั๊ม สิบแปด แซด ที่ผมเจอลักษณะด้านนอกที่เห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคาเยน สิบแปด แซด นะครับ ก็จะมีลักษณะเฉพาะของตัวเอกลักษณ์ที่เห็นชัดเจนจะเป็นลักษณะเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะครับ ผมที่เห็น ของเทียมจะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ตัวการ ซี เอ็น ซี ครับของแท้ก็จะมีการควักท้อง ซี เอ็น ซี แล้วก็มีการตัดขา radial mount ของเทียมตัวคาลิเปอร์เขาจะเป็นแม่พิมพ์สำเร็จมาเลยนะครับ จะไม่มีการตัดขาจะเป็นตัวคาลิเปอร์ปั๊มสำเร็จ แล้วก็ตัวภายนอกตัวฟอนต์ต่างๆ ก็จะค่อนข้างแตกต่างกัน ของแท้ก็จะมีตัวฟอนต์ลักษณะที่ถ้าเกิดเทียบกันก็จะเป็นฟอนต์ลักษณะแบบเดียวกัน ของเทียมพวกตัวลักษณะตัวแม่พิมพ์จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม จะมองเห็นได้เลยว่าเป็นลักษณะบล็อกสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเกิดดูกันจริงๆต้องดูในเรื่องของลูกสูบและซีลด้านในนะครับ แล้วก็ตัวคาลิเปอร์ Brembo สิบเจ็ด แซด ตัวนี้ที่ผมมีข้อมูลมาตัวนี้จะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องคาลิเปอร์ปั๊มเทียม ส่วนมากที่เป็นปั๊มเทียมจะเป็นตัวคาเยน สิบแปด